ล้าง
เฮ็ดหยัง
ล้างเห็ด เห็ดไค
เห็ดไคตำแจ่วบ่
เห็ดตะไค เห็ดเขาไค
สิมาตำแจ่วเห็ดไคเนาะ
ตำแจ่ว ล้างมาตำแจ่ว บักพริกดิบแซ่บๆ แซ่บตั๊ว กินกับต้มหน่อไม้ เห็ดไค
เห็ดไคไม่ใช่เห็ดเรา
เห็ดเขา
อันบ่ได้ไปเก็บดอกจ้า เป็นซื้อไปเก็บอยู่ตลาด <laughs> บ่ได้ไปเก็บในป่า
มันบ่ค่อยหลาย
มันบ่ทันได้ออกแหม บ้านแม่อุ๋ยนะ เขาเจ้ากันลังกันไปเก็บว่าซั่น ได้ผู้ละแกงน้อยๆ ก็มีแต่เห็ดดินจ้า อันนี้แม่อุ๋ยก็เลยไปพุ้นละ ไปเก็บทางตลาดพุ้นละ เห็ดไค
ไค
ป่นมันหอมดีเนาะ
หอม เห็ดไคแซ่บ ป่นซุป
ตำแจ่วเห็ดไค
แจ่วเห็ดไคแซ่บ
ล้างแล้วสิไปจี่ไฟบัดนี้พี่น้อง
ล้างแล้วไปจี่ไฟ
ค่อยมาเบิ่งจ้า สิแจ่วเห็ดไคเด้อจ้า แจ่วเห็ดไคหอมๆ ย่างสุกเรียบร้อยแล้ว ตอนย่างหอมๆ เนาะ ได้กินเห็ดไค
ใส่ปลาร้าก่อน
ใส่ปลาแดกแซ่บ ขาดบ่ได้ ปลาแดกแซ่บ ปลาร้านัว เสียงแตกแซวๆ ไปพากันไปเที่ยวสวนอินทผลัมพี่น้อง ในหมู่บ้านนี่แหละจ้า ไปซื้ออินทผลัม ผงนัว หลับตาไว้จ้า
ใส่หอม
ต้นหอม แซ่บนี่แหละของแซ่บพี่น้องเอ้ย โดนๆได้กิน คันบ่กลับบ้านก็บ่ได้กิน อันคือดินแต่โคกนี่ มาติดอยู่ทับที่
ชิม
ชิม
ชิม ชิม
เอามือโลดเนาะ ล้างแล้วล่ะ ก็หอมแซ่บแท้ แซ่บแซ่บ
พอดีไป
พอดีแล้ว ไปบัดพี่น้องไปกินบัดนี้ ไปกินนำกันจ้า จะแซ่บ โอ้ย หิวข้าวเด้บัด นึ่งข้าวบ่ทันได้สุกพี่น้อง นึ่งข้าวสุกไปกินโลดเฮาบัด แจ่วเห็ดไค แซ่บ สวัสดีจ้า มามาพี่น้อง ซุปเห็ดไค หอมห่วยๆ <laughs> หิวข้าวแฮงพี่น้องกินโลดจ้า โอ้ย พี่สาวตำสู่กินพี่น้อง ชิมแล้วแซ่บแซ่บ คำใหญ่ตาสวด ต้มหน่อไม้ไร่ ผักติ้ว บักเขือ <laughs> มีส้มพร้อม ส้มหยังบุ แม่อุ๋ยบ่ทันได้เบิ่งอยู่ พี่สาวซื้อมา มีแต่หน่อนางดิน เดี๋ยวมื้อใหม่ค่อยต้มกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง มื้อนี้อยากกินซุปเห็ดไค แซ่บ ออกหวานๆ หน่อนางดิน ส้มหยังน้อ โอ้ย ส้มหมูจ้า ส้มหมู ได้แซ่บอยู่ อันควันบ่แม่นหยังเด้พี่น้อง หลานพากันกี้หนัง <laughs> กี้หนัง ซื้อมาจากกันห้วยเดื่อ เห็ดก็ซื้อจากตลาดห้วยเดื่อพี่น้อง
ให้ได้บรรยากาศ
โดด แซ่บ <laughs> กินข้าวยาย
กินเลย
กินก่อน หิว
เออ หิว กินเลย กินเลย กิน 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 กิน
เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แล้ว หิวข้าวแฮงแหมพี่น้อง เลยกินก่อน
กิน กิน กิน
ยายมาซิมแหม ป่นเห็ดไคน่ะ แซ่บๆ
เออ กิน กินเลย โอ้ย
อันซุปเห็ดไค
ฮ้อนอยู่ใดยาย ฮ้อน ฮ้อน ไม่พอลูก ไปไหนแล้ว มันอยู่นี่เด้
เห็ดกะแพงแพงพี่น้องเอ้ย อยากก็อดสาซื้อเอา ไปเก็บบ่ได้เนาะ เนี่ยมันหายากเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นขายแพงก็ซื้อเพิ่นโลด ซั่วเพิ่นสิได้ ไปเก็บได้ทีละดอกสองดอก
โอ้ย กำลังหาของเก็บของ หาของอยากของกินอยู่ ปลูกทุเรียนแล้วสองต้น
หัวหอมคัก
เปลี่ยนหลุม
หัวหอมคักมา
นี่แหละของแท้
ของแท้ ของแซ่บ
เลยนะโม
กินฮ้อนๆ มันแซ่บกับข้าวเหนียวน่ะ อันหนังควาย
ต้นใหญ่ๆที่สุดของมันตายเนาะ มันแห้งใบเหี่ยวหมดแล้วทุเรียน
หนังลาว
เอา อุ้ย ซิมเบิ่งดูแซ่บปะ
อันพวงมณี
ยำได้บ่ล่ะหึ อันนี้ไงบัดนี้
บ่ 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 อันน้อยอยู่
ถ้ากินอันใหญ่ อันนี้กินแล้ว อันกินฮ้อนๆก็แซ่บอยู่จ้า ยำได้อยู่ แต่ว่าอย่าเย็น ถ้าเย็นยำบ่ได้
ผมมีวันไว้
กินข้าว มาซิม กินก่อนหิวแฮง ข้างย่างนะ
นั่นไปป่าเนี่ย มาใหม่
เอ้า
แซ่บมากบ่
แซ่บแล้วเนาะ โอ้ มาซิม เอาหนัง ยำดู ฮ้อน
ๆ เป็นไงหนังน่ะ
เจ้าอยู่ว่าได้กินหนังไหมคะ
กินหนังลาวเบิ่งดู
เขาสิคั่วเอา
แตกสวดๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> ญาติพี่น้อง พี่ชาย พี่สาว หลาน
บ๊ายบาย จะถามค่ะ
ขวดสองขวดแล้ว
ม่วนกุบ
เด็กน้อยก็ไปเฮ็ดสวนเฮ็ดนี่ มื้ออื่นให้รุ่นเอาตะแลน เอาตะแลนมาตั้ง เป็นสองคนที่ปลูกไว้ รอดบ่รอดก็สิรู้เลย
ก็บ่ว่าแล้ว
ฮะ แดดเด้
นี่มันหนัง หนังลาวมัน
บ่ บ่ อันนี้หนังลาวนี่
หนังลาวเส้นใหญ่ๆ
ตั้งไว้ก่อนแหละ
ซิมแม่ป่นเห็ดไค แซ่บ
ครับ
ทำหน่อไม้ต่อก่อน หมดกระตัด เต็มห้องเลย ตาก็ยุ่ง เป็นกั้นเลยแอลอะ ดำเป็นกั้นเลย แขนเสื้อ หน้านี่บ่ต้องเบิ่งนะ
มีแต่หน่องามๆอีหลีเด้จ้ะ บ่ได้ว่าเอาแต่หน่องามๆมาโชว์ดิ ซื้อมาดอกว่า 3 โล 100 เพิ่นหามาใหม่ๆ หน่อไม้ไร่ แซ่บ โอ้ย กินกับตำบักหุ่งนี่ก็แซ่บ
เฮ็ดคนเดียว ยังไงก็เฮ็ดเลยเนาะ
มาเด้อจ้าเด้อ เอฟซีทางลาว สะหวันนะเขตจ้า ทางอุบล ทางระยอง แซ่บๆนำกัน
เอาใหม่ๆด้วย
ได้แล้วบ่หนังน่ะ
หนังเก่าหนังใหม่ก็ได้
บ่ ถ้ากินหนังบ่ได้ตัวนี่
จะแล้วมามุ่ง
เอามาแกงแค่หน่อยนะ แซ่บๆ ดีกว่าเฮ็ดเป็นถุงไป
ฝาน ฝานแล้วคั่วบ่
เออ คั่วใส่เกลือ แซ่บเลย เอาเชือกก้อนน่ะใส่กระปุกนั่นไป กระปุกหนึ่งกินได้เดือนหนึ่ง ผู้หญิงมันก็บ่ค่อยกินนะ แกงหน่อไม้กิน เซเว่น โอ้ สั่งเซเว่น
ไปแล้วพี่น้อง อิ่ม หิวแฮงดอก ยัดใส่ ยัดใส่ ถ้ากินกีหนังนำเขาบาด <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า